ทางบีบทางบีบอีกแล้ว
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง MDT Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปเล่นกับพี่คนหนึ่งนะครับที่ผมรู้จักมานานมากแล้วนะครับผมจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผม
กลับมาใช้รถคันเดิมนะตอนแรกผมใช้นี่อยู่ใช้หกคูณสองอยู่ มาถึงก็มีเสียงลมเลยหลังรถผมเนี่ย ได้ยินเสียงรถผมไหม ได้ยิน
ได้ยินได้ยิน แม่งกดรับงานยัง
รับแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอไปถึงนู่นกัน เพราะว่า มันยังไม่ได้กดหน้าบริษัทไง
อันนี้ได้ไลฟ์วิดีโอป่ะเนี่ย
อัดอยู่ ปกติเลยซีเรียส
แม่นึกก็ยังไม่ได้อัด
อ๋อทำไมเพิ่งกดไป ไฟแดงครับพี่ไฟแดงไฟแดง
โอ้โหเฮ้ย
เรียบร้อยโอ้แล้วผมไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ตั้งเบรกก่อน
ทำไมเบรกมันห่างนะเบรกมันห่างนะ
พี่ลืมตั้งเบรก เออเบรกมันห่าง
เพราะผมลืมบอกไปช่วงนี้ผมยังฝ่าไม่ได้
เดี๋ยวไปตั้งที่
ยังจนอยู่
เดี๋ยวไป ตั้งที่โรงงานเอา
เดี๋ยวรอผมอุดหนุนสติกเกอร์สวยก่อนเดี๋ยวผมจะผ่านทุกแยกเลย
<laughs>
เขามีป่าวะน่าจะมีอะ ไม่รู้ในบริษัทมันทะลุไหมอ๋อทะลุอยู่ทะลุอยู่ ผมรับแป๊บนึง มีงานไปบัตรเซลล์ด้วยแต่ว่า อยากไปทางฝั่งนี้มากกว่า
เบรกมันต้องตั้งที่ไหนวะ gameplay ใช่ไหม
gameplay
เบรก เบรกโอเค
แต่ผมรู้สึกว่าเบรกแล้วมันไหลๆเหมือนกันนะเนี่ยไม่รู้มันเป็นมาจาก mod อะไรหรือเปล่าหรือว่าที่ตัวเกมก็ไม่รู้ เรียบร้อย
โอเคกดรับงาน
อันนี้ห่างล้อหลังเลี้ยวนะ
อ่ะฮะ
เลี้ยวระวังหางมันไปติดแล้วกัน
เฮ้ยพี่ขับชินแล้วไอห่างล้อหลังเลี้ยวเนี่ย
เออผมไม่ชินสักทีเลยผมแบบ มัน เลี้ยวก็ไปติดทุกทีเลยเผลอตีวงไง
ก็พี่ใช้พวกหางอันนั่นบ่อยเอ้ย หาง heavy อะส่วนมากพี่เล่นแต่หาง heavy ไง ไป
เราเราเล่นหางปกติไม่ได้นะพวกเรา <laughs> ต้อง
อืม
หนักๆนะ อ๋อเอาเกียร์ผิดอีกโอ้ เกียร์ไม่สับ ว่าเรางานเข้าแล้ว
ทำไมอะ
เหมือนมันมีรถติดอะไรอยู่สักอย่าง มันชนกันโอ้โหเต็มสองเลนอ้าวเวรแล้วรถ โหรถมันพับมันบั๊กไปเลยเดี๋ยวใส่มีทางอื่นออกเมืองไหม ออกข้างอ่ะ
ไอ้ไอมันลากหางอะไรมาวะนะ
ไม่ ตู้รถไฟเลยไปดูใกล้ๆมันเลย โอ้เรียบร้อยเลยบั๊ก
เออ เวรกรรมโดน
<laughs> ไปไม่ได้เพราะว่าเราต้อง
โดนไอ้นี่ พี่โดนผ่าไฟแดงด้วยหา
โดนหญ้ากิน ไปกลับรถไปอีกทางเดียวพี่
ล้อหน้าแม่งจอดคล่อมเส้นไฟแดงอยู่
เอาที่นี่เขาเข้มงวดไงปรับทุกเม็ด ออกไม่ได้
โอ้ ไอ้ไอ้นรก
เรียบร้อยเลยวิ่งมาเอ๊ะรถมันติดอะไรวะโอ้โห <laughs> เต็มที่เลย จี พี เอส มันไม่เปลี่ยนให้ด้วยวะเราต้องเข้าไปเปลี่ยนเองป่ะเนี่ย
เดี๋ยวเราวิ่งไปก่อนเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนให้
เราต้องวิ่งไปออกนู่นเลยเลี้ยวขวาออกตรงนู้นเลย ไฟแดงนะพี่ไฟแดงนะเบานะ ยังไม่มีสติ๊กเกอร์สวย จอดแล้วกัน
แต่พอกูเบรกร้อนหยุดปุ๊บมึงเขียว
ใช่ แกล้งเหรอ มันบอกให้เราลองเบรกดูก่อนป่ะ เบรกดีเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบ พอรู้อ๋อเบรกเบรกดีไปไป
เปลืองเพราะเบรกที่ไป
<laughs>
ไม่ขึ้น
ดูมันพยายาม จะให้เรากลับวนเข้าไปในเมืองให้ได้เลยบอกว่าจะไปวนยังไงอะไปไม่ได้
อีซีรีมีความพยายามนะครับ
<laughs> กลับไปมันยังเฮ้ยเชื่อดิมันมันยังไม่รีหรอกมันก็ยังจอดติดอยู่นั่นแหละจนกว่าเราจะวิ่งออกเมืองไป
ช่วงนี้อากาศแม่งร้อนแล้วผื่นคันแม่งขึ้น
แพ้เหงื่อเปล่าพี่
มันไม่ได้ขึ้นทั้งตัว มันขึ้นเป็นจุด
อืม ที่มันอาจจะแพ้เหงื่อ
จี พี เอส เปลี่ยนแล้ว
พี่ยังทำงานที่เดิมอยู่ไหมเนี่ย
ที่ยังอยู่ที่เดิมอยู่แหละ
อ๋อ
ที่อื่นมันยังไม่พร้อม
นึกว่าเขาไม่ได้ขายตู้แล้ว
ยังขายอยู่
ช้าหน่อยพี่รถไม่แรงแต่ใจสู้เลย ก็ไปได้นะ เจ็ดสิบแปดสิบ
พี่ก็วิ่งอยู่แปดสิบนะตอนนี้
ถนนแถวนี้มันยังเป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่เลย
ถนนดำถนนดำ
ยังไม่อัปเดตถนน พี่จะไปตั้งกันนั่นมาถนนขรุขระตั้งไว้ปะ
ไม่ได้ตั้งนะมีด้วยเหรอถนนภูเขา
เออต้องมีต้องลองไปตั้งดู รถโยกกันเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยวนี้ เอ ไอ มันลากหางแปลกๆกันเว้ยเฮ้ยหางรถไฟอ่ะนะ
อ๋อมัน มันมาจาก mod เนี้ย mod ที่เราลงอ่ะ mod รถไฟเนี่ยแหละ
<laughs>
มันเลยลากเลย แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่รถแบบคันใหญ่ๆแบบเราอ่ะมันจะเป็นอ่ารถไฟแบบไอ้ที่เป็นตู้อ่ะมันหางพ่วง
อืม ตั้งแต่ไม่มีพวงมาลัยนี่รู้สึกขับไม่ค่อย smooth เลย
หายไปแล้วเสียดายนะพี่ เพราะไม่พี่เล่นนะ คิดถึงมัน
อืม แต่ตอนนั้นมันก็ไม่ได้เล่นจริงๆนะ เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่เดี๋ยวมันก็มันก็ถูกลงเรื่อย
โอ้รถเยอะว่ะพี่
ๆตอนนี้แม่งเหลือไม่กี่บาทแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
ไม่ถึงหมื่นแล้ว
เหมือนสมัยก่อนโอ้โห จีสองเจ็ด หมื่นสองหมื่นสาม ลงมาเหลือเก้าพันแล้วก็ลงเรื่อยๆเลยไอ้เก้าพันนี่ค้างอยู่หลายปีมากเลยนะ ก่อนที่ไอ้จีสองเก้าจะออกอ่ะ
อืม
ค้างอยู่เก้าพันอยู่เก้าพันเจ็ดเก้าพันแปด ตีซะว่าหมื่นหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ตั้งสเกลเท่าไหร่วะแมนเดี๋ยวพี่จอดก่อนแป๊บนึง
ได้ได้ได้ พ้นเนินเนี่ยเดี๋ยวผมลากไปรอพ้นเนิน
โอเค กราฟิก
เข้าไปตั้งอันนี้เลยแบบพี่ไอ ไอ gameplay นั่นน่ะ รถบัม เอา เอ ไอ ชนกันเฉยเลยพี่ตรงนี้ งง อยู่ๆก็ชนกันเองคือ คืออะไร อยู่ดีๆก็เป๋ชนกันเองสี่ห้าคันรวดเลยเนี่ย อ้าว เอ ไอ วาร์ปหายไปแล้ว งง อะไรของมัน เอองี้ก็มีงงกับ เอไอ
เขาบอกว่าอย่าบอกพี่ปรับ gameplay แล้วมัน warp นะ
เป็นไปได้ พี่เข้าไปเนี่ยไอใน gameplay ใช่ไหมแล้วมันจะมีเออเดี๋ยวนะ พี่เลื่อนลงไปหน้า truck setting เลื่อนลงมานิดนึงเห็นไหม
เดี๋ยวนะครับ gameplay
ไอตรงแถวแถวหน้าเบรกที่พี่ไปตั้งตอนแรกอะ
อ่ะฮะ
เออแล้วพี่เห็นในอันที่มันเลื่อนอันสุดท้ายไหมก่อนที่มันเป็นคำว่า advanced อะ
อ่ะฮะ
ก่อนที่เป็นอันติ๊กอะเอออันนั้นอะพี่ตั้งไว้ก็ได้ ตั้งไปทางขวาหน่อยตั้งไปแบบเลยกลางๆไปหน่อยก็ได้
ตอนนี้มันอยู่กลางเลยอะ
ไปไปขวาเลยก็ได้ไปขวาเยอะๆเลยก็ได้
เออขวาสุดไปแล้วนะ
เออนั่นแหละ
ลอง
เดี๋ยวรับรองว่าเขย่าแน่นอน
เขย่านะ
ใช่แล้ว อ้าวรถดับไปตอนไหนวะเนี่ย
เนี่ยเขย่าเลยแมน <laughs> แค่ออกตัวนี่ก็รู้เลยว่ามันเขย่าแล้ว
เอ อนะ ผมปรับไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ว่าอยู่ทำไมพี่เปิดไฟเลี้ยวแล้วภาพมันยึกยึกยึกมันมีอันบางอันมันไปเป็นอัลฟาได้ไงก็ไม่รู้ภาพ
แบบ
พี่รู้แล้วทำไมภาพมันยึกยึกที่พี่บอกเวลามันเปิดไฟเลี้ยวอ่ะ
อ่า
มันเป็นที่สเกล
อะไร
เหมือนเราตั้งสเกลสี่ร้อยเงี้ยเหมือนไฟมันไม่ถึงสเกลสี่ร้อยอ่ะมันเลยยึกยึก
อ๋อ
พอลดสเกลมาเหลือสามร้อยปุ๊บ
นี่นะพี่
แม่งลื่นเลย
มันนี่ไงบางทีมันเกมมันปรับสเกลมันเอง
ใช่
บางเวอร์ชันเราก็ต้องไปปรับมันใหม่
เนี่ยตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวไม่ยึกยึกแล้วเมื่อกี้แม่งยึก พอเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บแม่งเหมือน รถย้อนหลังอ่ะยึกยึกยึก
<laughs>
ตามไฟเลี้ยวเลย
มันแหลกไงมันมันกุดไงจุด เอ พี เอส
เออ ตอนนี้ลื่นแล้วเนี่ยเปิดเล่นได้เลยเนี่ย สปอร์ตไลท์เนี่ยพี่ว่าสวยมากเลยนะเอาจริง แม่งมีไฟเลี้ยวหัวด้วย
เดี๋ยวนี้ใช่เดี๋ยวนี้มันไม่นี่แล้วนะสปอตไลท์มันแบบว่า มีหลายรุ่นให้เลือกเนาะเมื่อก่อนของแต่งไม่ค่อยมีเนาะ
ใช่ แล้วพี่ขับมาเล่นอ่ะโอ้ยไม่เห็นสปอร์ตไลท์ตัวนี้แบบโอ้แม่งโดนใจจัด
มีมีให้เลือกหลากหลายยอม
เอ้ยเดี๋ยวมึงจะมาขู่ขาในโค้งไม่ได้นะ
ปกติพี่
ถนนธรรมดายังขู่ขาเลยโหถ้าลงลูกรังนี่แม่งไม่กระโดดยิงดังเลยวะเนี่ย
ไม่เหลือ
เฮ้ยไอ้ไอ้นี่มันลากหางอะไรวะ เฟี้ยวอ่ะที่มันจอดในปั๊มอ่ะ
อืม
หางรถไฟรถไฟแบบโบราณเลยอ่ะ
อ๋อ
ตู้โบราณเลยอ่ะ
ตู้โบราณอ่ะ
เออ
เราก็มีแต่ว่ามันรู้สึกมันจะน้ำหนักไม่เยอะยี่สิบกว่าตัน เออ แต่เป็นหัวจักรเราเจ็ดสิบตัน
โคตรเท่เลย เนี่ยแบบที่มันลากสวนมาเนี่ยแหละ
ใช่ใช่
<laughs>
ขึ้นขวานะพี่
อ่าฮะ ลืมเปิดเสียง จี พี เอส เลยฮะมันไม่ได้พูดเลยว่าเลี้ยวไปไหนไปไหน
เลี้ยวขวา
อีซีรีรับ
นอนไปแล้ว โดนมันงอนเราไงพี่เรามานอกเส้นทาง
<laughs>
ผมว่ารถผมมันดีอยู่อย่างหนึ่งแบบว่ารอบมันตกไม่เยอะถึงแม้จะเครื่องมันไม่ได้แรงอะไรเงี้ย
ใช่
เป็นรุ่นอื่นนะรอบแม่งตกไวไว ขนาดเบี่ยงนะพี่ระวัง ว่าแล้ว เอ ไอ แม่ง
พี่ถึงพี่ถึงได้เลือกดาร์ฟเลยไง <laughs> ไม่เอา
เออมันคนละ feel เลย
ไม่เอายี่ห้ออื่นเลยอะ
เนี่ยแมนกับดาร์ฟมันมันพอได้อยู่นะผมว่านะมันถ้าเป็นยี่ห้ออื่นมันไม่รู้อ่ะผมว่ารอบมันตกไวมันไม่สู้
อืม ใช่ มันแรงอะแต่รอบแบบรอบฉุดมันไม่ได้อะ
ไม่มีห้าร้อยสิบอ่ะวิ่งสู้ได้หมดเลยห้าร้อยสิบสบาย
อืม
โอ้โหขึ้นเนินอืดเลยตอนนี้ เจอเนินเข้าไป หอบแล้วรถผม
อย่าว่าแต่รถแมนเลย
คือ รถพี่อืดอะ
ยังอืดเลยเนี่ย
คือรอบมันไม่ตกนะแต่มันเร่งไม่ขึ้น
ใช่
แต่ในเอเมกันทักอ่ะมันมีอยู่เส้นหนึ่งเลย คือเรามองไม่ออกอะนะว่ามันขึ้นเขาหรือมันยังไง แต่รู้อย่างเดียวคือรถวิ่งไม่ออก ขับยังไงก็วิ่งไม่ออก แต่คือทางมันตรงๆเลยนะทางตรงเลยแต่ว่ามันมองไม่ออกไงว่ามันขึ้นหรือลง มันเหมือนมันจะขึ้นทีละหน่อยทีละหน่อยเลย
เกมนี้ก็จะมีสายลมพ่วงหางได้แม่งนี่ เป็นสิบปี
ใช่
<laughs> คือมันเป็นสิ่งที่มึงต้องมากับเกมเลยตั้งแต่แรกว่าวะ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเวอร์ชั่นใหม่เขานี่แล้วเขาจะมี เอ บี เอส มาให้แล้วเวอร์ชันต่อไปเนี่ย
เย็ดเค
แต่เขาอัพ เอ ที เอส ก่อนนะเราก็รอไปก่อนยูโรทักเออ เข้าซ้ายแล้วพี่ทางเดียวนะ ผมเบื่อแถวนี้อยู่อย่างเดียวนะอีทางแบบเนี้ย ทำไมมันต้องเป็นทาง
มันชอบเบี่ยง
เออ
เลนเดียวมันต้องทำไมต้องเหลือเลนเดียว เจ็ดเคเพิ่งจะสังเกตว่าหางเป็นล้อเงาเลยเว้ย
ใช่ใช่ล้อมันโครเมียม
ปกติมันจะเป็นล้อด้าน
อย่างว่าหางมอน
อืมสปอนเซอร์มิชลินต้องเข้าแล้วล่ะชั่วโมงเนี้ย
นั่นเลยพี่ ไม่ต้องออกขวาแล้วพี่เดี๋ยวมันก็บีบให้วิ่งกลางเหมือนเดิม
อืม
คือแบบทำไมผมไม่เข้าใจทำไมเขาไม่ทำแบบเออเป็นเลนคู่ไปเลย
ทั้งทางที่พื้นที่มันก็เหลือนั่นน่ะ
ใช่
มันจะทำเป็นที่พักรถทำไม
คือถ้าเป็นเมืองไทยนะพี่บอกเลยรถติดไปแล้วจะบีบแต่ทางเดียว
<chuckles> ชนกันด้วยเอา
ใช่ แสดงว่าแถวนี้มันขึ้นเขายาวๆหรือเปล่าดูวิ่งไม่ออก ฝั่งนู้นชนกันอีกแล้ว
น่าจะ
ชนชนเลยเบรกเบรกกันอีกแล้วฝั่งนู้น โกรธก็โกรธ
เบรกเบี่ยงเบรกเบี่ยงนั่นแหละ
เออมาแถวนี้ผมรู้สึกว่ารถวิ่งไม่ออกเลยทั้งที่เมื่อก่อนมัน ก็วิ่งปกติ
ขึ้นเนินเนี่ยพี่เห็นเลยว่ามันขึ้นเขา
น่าจะขึ้นเนาะ
ใช่
แถวนี้คือผมไม่รู้ไม่รู้เลยว่าจะวิ่งขวาไปทำไมเพราะว่า
ถ้ามองมุมมองในรถอ่ะเราดูไม่ออกว่ามันขึ้นเขาต้องออกมามุมมองนอกถึงจะรู้ว่ามันขึ้นเขา
ไม่อะไร เออจริง คือรู้เลยว่ารถแบบว่ารถมันอืดเพราะว่าตอนแรกที่วิ่งมาทางลาดแล้วรถแบบแป๊บเดียวก็วิ่งแบบเร่งขึ้นแล้วนี่แบบโอ้ไม่ไหว อืดโคตร ลงแล้วลงหน่อยนึง ทางบีบทางบีบอีกแล้ว เนี่ยที่ก็ตั้งเยอะนะ
นั่นไง แล้วดูไอ้ดามขนาดมันมาเบียดพี่ทำไมวะ
สแกนเนียพี่
เออ แต่สแกนเนีย
โอ้ยพี่ ข้างหน้าข้างหน้าขวาขวาขวา
เออ
อะไรกันอีกแล้วชนอีกแล้วโอ้ยโดน damage แปดเปอร์เซ็นต์ไม่รู้โดนอะไรเมื่อกี้
นั่นรถเล็กออกอีก
โอ้ โดนไหมนะพี่ โดน
โดนมันโดนหางแมนเมื่อกี้ไม่ได้โดนพี่
เมื่อกี้ผมว่ามันพ้นนะอ๋อมันหักหัวมาใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่มันหักหัวออกมา
เวร มาทำไมวะ โอ้งงอะ เอ ไอ แล้วเมื่อกี้เขาก็ชนคอสะพานเลยนะ
อืม
ชนกันแบบข้างหน้าผมเลยอะเมื่อกี้
เมื่อกี้สแกนเนี่ยมาเบียดพี่เฉยเลย
เอ ไอ งงๆ
วิ่งก็วิ่งกันอยู่คนละเลน
เอ ไอ เกมนี้มันเหมือนมันอยากออกมันออกเลยพี่
อืม
เดี๋ยวนี้นะมันมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันวิ่ง ไม่ค่อยแปลกๆอะเดี๋ยวนี้มันแปลกไปหมดเลย
เนี่ยดูไอ้ข้างหลังแม่เลยมันเดี๋ยวมันก็ออกเดี๋ยวมันก็เข้าจะออกออกเข้าเข้าทำไมวะ
มันมันน่าจะโมโหผมอยู่ แต่ว่าแซงผมไม่ได้ โหนี่เราเจอขึ้นเขาทั้งทางเลยปะเนี่ย
น่าจะใช่
เหมือนมันขึ้นตลอดเลยอะ
มันเหลือกิโลวะเนี่ยห้าสิบสองไมล์นะ
แปดสิบ
ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนให้มันเป็นกิโลเลย
อ๋อ
มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้คันที่ชนแมนอ่ะมันมาแล้ว ไอ้หกล้อน้อยเนี่ย
มาเอาคืนผมแล้ว
เนี่ยมาแล้ว
มันแรงแฮว
โดนแอคคอร์ดจี้ตูดเลย
<laughs> โอ้โหแล้วดูดิโคตรแรงอ่ะ
<laughs> อืม
แล้วไอ้รถพวกนี้นะถ้ามันช้านะมันช้าเลยนะ
ใช่
กวนประสาทมาก มีรถมาขวา รถตู้ พอมันเห็นเห็นผมเปิดไฟเลี้ยวนะมันแรงทันทีเลย เดี๋ยวเจอเนินเนี่ยผมตายแน่ ส่งมาไม่ได้เลย รอดูได้เลยว่า แล้วขึ้นก็ขึ้นยาวๆด้วยนะ สุดจัดประหลัดบอก เอาแล้วรอบเริ่มตกแล้ว
พี่รู้เลยแมนเอาพี่มาวิ่งงานหนักพี่ใส่มาสิบหกเกียร์เลย
<laughs> รถผมก็สิบสามเกียร์มาโถ มัน ชดเชยกันได้อยู่ว่า โอ้แต่เส้นนี้แม่งแบบเป็นถนนใหญ่ที่ ไอ้นั่นจริงนะแบบโหดจริงอ่ะคือดูเหมือนแบบ มันมันไม่ขึ้นอ่ะแต่เนี่ยมันขึ้นตลอดทางเลยอะ <laughs> ยอม
เหมือนขึ้นวิ่งขึ้นเขาตลอดเวลาเลย
เออถ้ามันวิ่งออกนะผมว่ามันวิ่งไปแล้วแหละเหมือนตอนที่เราวิ่งมาตอนออกจากเมืองอ่ะเห็นปะมันแป๊บเดียวแล้วก็วิ่งแปดสิบเก้าสิบแล้วไอ้นี่โห
อืม เออ
มันค้างอ่ะรอบมันค้างเหยียบก็ ไม่ออกเหยียบไม่ไปเลย
ไม่ไม่นี่ไม่ไปเจ็ดสิบเลยพี่
ของพี่มันก็เหยียบไม่ขึ้นเหรอ
เอ้า <laughs> เหยียบไม่ขึ้นเหมือนกัน
โอ้โห
นี่ขนาดเครื่องห้าร้อยสิบเลยเนี่ย
เครื่องสามหก
<laughs>
เจอเจอแบบทางแบบนี้คือยอม คือแบบไอ้ถ้าอย่างเป็นในช่วงอิตาลีอะไรเงี้ยเราเราเห็นใช่ไหมเราว่ามันขึ้นอ่ะเราก็โอเคขึ้นไอ้นี่คือมันมองไม่ออกอะถ้าอยู่ในรถอะว่ามันขึ้นหรือเปล่า
อืม ใช่มันต้องออกไปดูมุมมองข้างนอกมันถึงจะรู้ว่ามันขึ้นเขาหรือมันอะไร
เลี้ยวซ้ายแล้วพี่ระวังรถมันมาด้วย เอ ไอ มันจะชอบมาตอนเราเลี้ยวเนี่ยแหละ
เมื่อกี้ตั้งพวงมาลัยเก้าร้อยโอ้โหเลี้ยวไม่ทัน ต้องไปตั้งเป็นพันสองแน่
ไม่ชอบมันรอบน้อยๆอะมันดูแปลกๆอะต้องรอบแบบให้มันปกติ
อืม เนี่ยเสียงเทอร์โบพี่แม่งฟิว <laughs> ขึ้นเขาทีโอ้โห
เมื่อก่อนอะตอนที่ผมเล่นใหม่ๆอะพี่แล้วไอ้ map ยังไม่อัปเดตอะจำได้เลยไอ้ทางขึ้นเนี่ยแม่งขึ้นเกียร์สองอะ รถยี่สิบตันอย่างเงี้ยชันโหชันมากเมื่อก่อนแล้วยิ่งแบบ
ชันจัด
เบรกอะพี่ไฟแดง มันเป็น map เก่าอะมันยิ่งชันเข้าไปใหญ่เลยโอ้โหกว่าจะขึ้น
อืม
คือจำได้เลยตอนนั้นแบบสแกนเนียสามหกศูนย์โอ้โหกว่าจะขึ้นได้โคตรเหนื่อยอะแล้วเมื่อก่อนรถมันก็ยิ่งไม่แรงอะสมัย สมัยแรกๆอะรถมันไม่ได้แรงแบบนี้นะรถมันโคตรอืดเลยคือแบบขึ้นยากมาก
แล้วถนนเส้นนี้รถอย่างเยอะเลย
โอ้ไม่ต้องห่วงพี่ตอนนี้หกโมงใช่ไหมไอ้ mod ที่เราลงไปอะ
อืม
เอ ไอ อ่ะอันนั้นอ่ะ ยิ่งเวลาเร่งด่วนอ่ะ เอ ไอ จะเยอะเป็นสองเท่า
เป็นเป็ด ดีนะไม่ไปเส้นนรกนั่นนะ
เรียบร้อยติดแน่นอน ขึ้นอีกแล้วออกมาเจอเนิน ไม่มีโอกาสให้ได้ส่งหรืออะไรเลย
นี่ถ้าดันกันได้ไม่เป็น damage นี่จะดันเลยนะ
ต้องดันมาแล้วล่ะพี่อย่างเงี้ย
รถเครื่องยนต์อย่างจะวิ่งถ้าไม่ออกไอ้ห่ารถไฟฟ้ามันลากได้ไงวะ
เบรกด้วย อ๋อได้มันแรงบิดมันเยอะกว่าแต่ว่ามันก็ใช้แบตเยอะเหมือนกันไง
อืม
ต้องแลกกันมา
มันยังไม่มีไฟฟ้าจ๋าใช่ไหม
ก็มีนะของเทสลาทำอะไรเงี้ย โอ้
ไอเกมเนี้ยไอเกมเนี้ยยังไม่มีนะ
อ๋อยังไม่มี เข้าไงวะในประตูแค่นี้เดี๋ยว
โหสงสัยต้องตีวงสองเลนแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้ยพ้นอยู่พี่หางมันเลี้ยวโอ้โหแล้วดู เอ ไอ
เอา
อะไรของมันวะ
แม่งไม่คิดจะเบรกเลยเวน
เฮ้ยพ้นอยู่พี่เลี้ยวเล็บ
ไอ้ยมันถอยมันถอยด้วยเว้ย
มันถอยใช่เดี๋ยวนี้มันถอย
เออเมื่อก่อนมันไม่ถอยเมื่อก่อนมันจะจอดอยู่ไงอยู่งั้นเลย
ปวดหัวเลยเราเลี้ยวอยู่ดีๆมาชนคือ
พี่มาส่งตรงไหนวะเอาตรงนู้น
เรียบร้อย มาสามร้อยกิโลหมดน้ำมันแบบร้อยแปดสิบเก้าลิตร
วันนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับ แวะมาดูหนี้ก่อนนะครับว่าเหลือเท่าไหร่นะครับก็ใช้เพิ่มไปแค่หนึ่งงวดหรือสองงวดนั่นแหละผมจำไม่ได้นะก็ยังเหลืออีกเพียบเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยครับอาจจะไม่ค่อยได้เห็นภายนอกรถเท่าไหร่นะครับก็ตั้งใจขับอย่างเดียวเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ